ป๋าทองเบิกฟ้าครับ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆไปที่งานป๋าทองเบิกฟ้ากุหลาบขาวจงโชคดีสามสองหนึ่งไป รุนแรง ป๋าทอง ตึงตึงเลยนะครับ โหดมันห้า
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ล็อกความสิตายค่ามันก็ยัง ตั้งลำบ่ได้อยู่นะครับ เอ้ย ป๋าทองเบิกฟ้า ปลาขาวนะครับ ชัดเจนตลอดทางบั้งไฟเขียวสว่านรุนแรงนะครับขนาดเราหางแน่นปานนี้ยังไม่อยู่นะครับ บั้งไฟยังตั้งลำบ่ได้กับทีมงานป๋าทองเบิกฟ้า ทางป่าสีคราม
รอลุ้นเวลาจริงครับ
ลำ การ
เชิญรับประทานครับ แต่เวลาจริงยังท่านได้ลงครับ
ปลาขาวแก้ว
ป๋าทองเบิกฟ้าบวกกุหลาบขาวได้สาม หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ